เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ในช่วงสัปดาห์นี้ที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะเห็นว่าภาพรวมนะคะเราคงจะ เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะที่เปิดตามตัวดาวโจนส์แล้วก็ยืนบวกได้นะคะแต่ว่า ลักษณะความโดดเด่นที่จะไปต่อเนี่ยวันนี้อาจจะไม่ได้เปิดกว้างมากนักนะคะสำหรับกรอบของแนวต้านนะคะอย่างตัวของ Set Index เองเนี่ยนะคะบริเวณ 1,405 นะคะถึง 1,407 เนี่ยก็น่าจะติดนะคะส่วนทางด้านของ ฟากนะคะของทางด้านฟิวเจอร์เองเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะก็มองแถวแถวโซนบริเวณกรอบนะคะ850 จุดนะคะจนถึงบริเวณ 855 นะคะก็น่าจะยังคงเป็นจุดหลักนะคะที่จะทำให้เกิดระยะการ ติดนะคะหรือว่าถูกขายทำกำไรได้นะคะในช่วงเช้านี้นะคะแต่ถ้า ไปไล่ดูนะคะเมื่อวานนี้ประเด็นที่ทุกคนรอติดตามกันนะคะพี่บอลก็คงจะเป็นเรื่อง ตัวของกนง.นะคะที่มีมติออกมานะคะคงดอกเบี้ยนะคะแต่ว่าการคงดอกเบี้ยของกนง.นั้นนะคะก็เสียงนะคะแตกนะคะก็คือมี2ท่านในคณะกรรมการนะคะ มีความเห็นว่าน่าจะลดดอกเบี้ยนะคะ 0.25% นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ มองในมุมบวกนะคะต่อตลาดขึ้นมานิดนึงนะคะแม้ว่าภาพเนี่ยอาจจะยังไม่มากนักนะคะเพราะว่าถ้าเรา มาดูกันนะคะก็จะเห็นได้ว่าทางด้านของธปท.เองนะคะก็มีการหั่นนะคะประมาณการนะคะ GDP นะคะในปี 67 ก็คือปีนี้นะคะ ลดลงนะคะก็คือเหลือโต 2.5 นะคะถึง 3% นะคะในขณะที่เงินเฟ้อ ทั่วไปเนี่ยนะคะก็วางไว้ทรงๆตัวนะคะอยู่ในระดับต่ำนะคะใกล้ 1% นะคะจากเดิมเนี่ย 2% นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก่อนหน้าเนี่ยถ้าเราไปดูกันนะคะธปท.เขาเคยคาดการณ์ตัว GDP ปี 67 เนี่ยโต 3.2% นะคะตรงนี้ไม่รวม Digital Wallet นะคะสาเหตุที่มีการปรับลงเนี่ยนะคะก็เขาให้เหตุผลว่ามาจากภาคการส่งออกแล้วก็การผลิตนะคะที่ยังไม่ฟื้นตัวนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องตามดูกันต่อนะคะแล้วก็ตัวของเงินเฟ้อระดับต่ำเนี่ยนะคะเขาก็มีการคาดนะคะว่าจะทยอยเพิ่มขึ้นนะคะสู่กรอบเป้าหมายเงินเฟ้อเนี่ย 1-3% ได้นะคะแม้ว่าจะช้ากว่าคาดก็ตามเพราะว่าเงินเฟ้อนะคะของไทยที่ติดลบนะคะเป็นเดือนที่4แล้วก็แนวโน้มในเดือนกุมภาเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะติดลบเป็นเดือนที่5ตรงนี้เนี่ยทางธปท.เขามองว่ามาจากผลของมาตรการภาครัฐต่างๆนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักเลยนะคะที่เข้ามานะกระทบภาพการลงทุนเมื่อวานนี้นะคะแต่ถ้าดูโดยองค์รวมแล้วเนี่ยก็ยังคงมองในมุมที่เป็นบวกนะคะเพราะว่าเสียงแตกนะคะของทางด้าน ท่านคณะกรรมการกนง.ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะ นำไปสู่นะคะการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะในอนาคตนะคะซึ่งถ้าไปดูนะคะทางด้านของ ฝ่ายวิจัยเนี่ยได้มีการดูจากสถิตินะคะที่ผ่านมานะคะก็จะพบว่าเมื่อไหร่นะคะที่มีเสียงแตกนะคะของการประชุมกนง.เนี่ยก็พอคาดหวังได้ว่าในครั้งถัดไปนะคะซึ่งรอบถัดไปเนี่ยเรากนง.จะมีการประชุมกันในวันที่ 10 เมษายนนะคะก็มีโอกาสที่จะเห็น เรียกว่าลุ้นแล้วกันนะคะการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงนะคะ 0.25% นะคะซึ่งเฟดเนี่ยจะประชุมก่อนหน้าเรานะคะเฟดเนี่ยจะประชุมวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะก็คงจะต้องมาลุ้นประเด็นนี้กันนะคะซึ่งถ้ามีการปรับลดนะคะก็น่าจะเป็นบวกนะคะต่อภาพรวมของตัวของตลาดหุ้นไทยได้นะคะ แล้วก็ถ้ามาดูนะคะตัวถัดไปนะคะก็คือประเด็นถัดไปเนี่ยนะคะก็คือทางด้านปปช.เมื่อวานนี้ก็มีการแถลงออกมาพร้อมกับกนง.เลยนะคะตอนช่วงบ่าย 2นะคะเขาก็ เปิดนะคะ8ข้อเสนอนะคะที่จะส่งไปที่ รัฐบาลนะคะในซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงจะมีการส่งกันอย่างเป็นทางการนะคะในสัปดาห์หน้านะคะซึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยปปช.เขาก็ ประเมินนะคะว่าสามารถทำได้นะคะแต่ว่าการกู้เงินตามพรบเงินกู้เนี่ยเสี่ยงขัดรัฐธรรมนูญแล้วก็วินัยการเงินการคลังนะคะซึ่งทางด้านปปช.ก็มีการเน้นย้ำนะคะว่าแนะให้ ใช้งบปกติจ่ายเงินนะคะโดยแบ่งจ่ายเป็นงวดผ่านแอปเป๋าตังนะคะแล้วก็เน้นที่กลุ่มเปราะบางอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นข้อเสนอนะคะที่มีการ ยื่นนะคะไปที่ตัวของรัฐบาลนะคะแต่ทางด้านของรัฐบาลเองเขาก็ยังคงเดินหน้านะคะที่จะทำโครงการนะคะตัว Digital Wallet นะคะแล้วก็ยังไม่ปรับลดนะคะตัวของวงเงิน 10,000 บาทด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มองว่าน่าจะยังคงเป็นตัวกระตุ้นนะคะหรือว่าเป็นบวกนะคะต่อกลุ่มที่ยังขึ้นมาน้อยนะคะอย่างเช่นตัวของกลุ่ม commerce เองนะคะหรือว่าการบริโภคกลุ่มที่อ้างอิงการบริโภค นะคะในประเทศนะคะแล้วก็คาดหวังนะคะจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐในตัว Digital Wallet ตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของCPX Home Pro JMart CRC BJC นะ CPO เหล่านี้นะคะก็ยังน่าจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์นะคะหรือว่าน่าจะมีโอกาสในการปรับขึ้นนะคะเพื่อที่จะรับมาตรการดังกล่าวนะคะหากมี มาตรการเกิดขึ้นจริงนะคะแล้วก็ถ้ามาดูนะคะเช้านี้ก็คงจะต้องติดตามเพิ่มเติมในตัวของ CPI นะคะของทางจีนนะคะแล้วก็ตัวของ PPI ด้วยนะคะก็คงจะต้องตามดูกันในช่วงเช้านะคะเพราะว่าจะเป็น sentiment นะคะต่อภาพรวมของตลาดหุ้นไทยได้ด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะในเชิงที่ไล่จากภาพกว้างลงมาให้ค่ะแต่ว่าถ้ามองในมุมมองของตลาดอย่างเช่น ตัวของ ฟิวเจอร์เองนะคะที่เปิดทำการแล้วนะคะก็เรียกได้ว่า ไปชนแนวต้านนะคะแล้วก็มีการขยับตัวอ่อนลงมาบ้างนะคะเช่นเดียวกันกับเซ็ตก็เปิดตัวแถวๆสัก 1,400 จุดตรงนี้นะคะก็คาดว่า ภาพโดยรวมนะของ SET Index เนี่ยนะคะก็ในราย 30 นาทีเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่า มีลักษณะที่เป็น negative divergence เกิดขึ้นนะคะก็อาจจะทำให้การไปต่อในช่วงของแนวต้าน 1,405 1,407 ตรงนี้อาจจะติดนะคะแล้วก็เกิดการอ่อนสลับในรายชั่วโมงได้แต่ก็ไม่ต่ำกว่า 1,390 จุดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยฐานแน่นๆด่านแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,394 นะคะแต่ว่า target เนี่ยค่ะในระยะหลักเนี่ย 1,410 1,420 เนี่ยคาดว่าจะเริ่มมีแรงขายนะคะก็เลยทำให้การไปต่อเนี่ยอาจจะมีแกลบที่เปิดไม่กว้างแล้วค่ะพี่ม่อนนักลงทุนอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมที่ไล่ให้ดูนะคะ
เท่านั้นเอง ในส่วนของ S50 Series S24 นะต้านอย่างไรคะ
ค่ะในด้านของตัว Series H นะคะ ก็มองว่าแนวต้านนะคะบริเวณแถวโซนนะคะ850 855 จุดเนี่ยยังจะเป็นด่านหลักนะคะที่จะผ่านได้ค่อนข้างลำบากมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะมีการย่อสลับให้เห็นด้วยนะคะในภาพราย 30 นาทีนะคะก็เหมือนเซตเลย copy เซตมาเลยนะคะมี negative divergence เกิดขึ้นในภาพราย 30 นาทีเหมือนกันนะคะดูแนวรับสำคัญที่ 843 จุดนะคะซึ่งถ้าไม่ได้ต่ำไปกว่าแนวนี้เนี่ยภาพการทรงตัวในเชิงบวกแล้วจะกลับไปเทส ตรงบริเวณกรอบหลักนะคะแถวๆสัก ยืนเหนือ 855 จุดขึ้นไปนะคะไต่ระดับไปที่ 860 หรือ 870 ยังมีอยู่ แต่ถามว่าช่วงวิ่งที่เหลือเนี่ยแนะทยอยปิดสถานะทำกำไรในฝั่งรองแล้วนะคะหลังจากที่ ถ้าสามารถที่จะเปิดรองได้ที่ต้นทุนต่ำในช่วงที่มีการชะลอลงไปนะคะรอบที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะถ้างั้นก็ตามนั้นเนาะในเรื่องราวของบรรยากาศตลาดโดยรวมนะคะค่ะส่วนทางด้านทองคำล่ะคะ
ค่ะในด้านของราคาทองคำนะคะ จะพบได้ว่าทิศทางนะคะของราคาทองคำเนี่ยนะคะจะเป็นกรอบ sideway นะคะ sideway เหมือนจะรอเลือกทางอยู่นะคะพี่มอนนะตอนนี้ณปัจจุบันนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับราคาทองคำในปัจจุบันที่แกว่งตัวอยู่บริเวณโซนนะคะ 2,015 เหรียญนะคะถึง 2,060 เหรียญนะคะตรงนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่อาจจะยังไม่ได้ confirm ว่าจะเป็นแนวโน้มของการขยับตัวขึ้นต่อไปแรงๆเนี่ยก็เนื่องมาจากการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ sideway แล้วก็มีประเด็นที่กดดันนะคะก็คือตัวของอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะที่มีออกมาในช่วงที่ผ่านมานะคะก็มี ทางด้านของประธานเฟดเองนะคะก็คือ คุณพาเวลนะคะรวมทั้งประธานเฟดสาขาย่อยเนี่ยนะคะก็ออกมาประเมินนะคะว่ายังไม่ได้รีบร้อนที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะปรับลงขอโทษค่ะปรับลงอัตราดอกเบี้ยในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะคะกระแสข่าวที่มีประเด็นออกมาล่าสุดเนี่ยนะคะก็มองว่ามีโอกาสเหมือนกันนะคะที่ทางด้านเฟดเองเนี่ยจะเริ่มมีการปรับลดดอกเบี้ยนะคะในช่วงพฤษภาถึงกรกฎาคมนี้นะคะก็ตรงนี้ทำให้แรงส่งต่อนะคะของราคาทองคำเนี่ยยังมีการเก็งกำไรต่อเนื่องนะคะจุดณปัจจุบันของราคาทองคำเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในจุดที่เลือกทางนะคะแต่ว่าความเสี่ยงเนี่ย 50-50 ทั้งสองด้านเลยนะคะก็คือว่าถ้าหลุดตรงแนวนะคะ 2,015 เหรียญลงมาอันนี้จะเป็นการ confirm สัญญาณลบนะคะโอกาสหลุด 2,000 เหรียญยังมีอยู่นะคะเพราะว่าความเสี่ยงที่ไปดูในภาพใหญ่รายสัปดาห์ถึงรายเดือนเนี่ยราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะต่ำกว่า 2,000 เหรียญอยู่นะคะแต่ถามว่าถ้าทะลุแรงๆเร็วๆนะคะเราก็ทำ all time high นะคะไปที่ระดับ all time high แถวๆบริเวณ 2,000 เหรียญเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการเดินหน้านะคะของราคาทองคำที่จะปรับตัวขึ้นต่อเลยนะคะซึ่งตรงนี้ยังคงต้องรอดูนะคะ แต่ถ้าเราไปไล่ดูด้านกองทุน SPDR เขาขายมาตลอดตั้งแต่ต้นปีนะคะปีที่แล้วก็ขายนะคะแล้วก็ปีนี้ก็ยังคงขายต่อเนื่องนะคะเมื่อวานนี้ก็ยังขายออกมาอีก 5.47 ตันนะคะทำให้ยอดรวมการถือครองเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆเลยนะคะเหลือแค่ 842 ตันเท่านั้นเองนะคะแต่ว่า ราคาทองคำเนี่ยค่ะพี่มอนคงจะต้องจับตาในตัวรายงานเงินเฟ้อของสหรัฐวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้นะคะเราก็น่าจะทราบกันเช้าวันที่ 14 นะคะ consensus คาดการไว้ที่ 2.9% year on year นะคะของ อันนี้ต้องดูซึ่งก็ต่ำกว่าธันวาคมนะคะในปีที่แล้วที่อยู่ที่ 3.4% นะคะซึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะคะก็คงจะต้องตามดูว่าจะออกมาหาเท่ากับ consensus คาดการณ์หรือเปล่าหรือว่าต่ำกว่า consensus คาดการณ์นะคะเพราะว่าถ้าออกมาแล้วเนี่ยเงินเฟ้อนะคะอยู่ในระดับที่ ต่ำกว่า consensus คาดการณ์ก็คือชะลอลงใกล้เป้าหมายของเฟดที่ 2% เนี่ยก็อาจจะนำมาสู่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะของเฟดที่เร็วกว่าไทม์ไลน์ณปัจจุบันได้ค่ะ
ตามกรอบนั้นเลยนะคะ ที่เบรกไว้เนาะได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของหุ้นแนะนำประจำสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะในด้านหุ้นแนะนำนะคะทางฝ่ายวิจัยของเอเชียพลัสก็ทางเทคนิคนะคะก็จะเลือกเป็นตัวของ CPN นะคะ CPN เนี่ยนะคะก็ เน้นนะคะตั้งรับนะคะโดยวางนะคะบริเวณแนวการตั้งรับไว้นะคะแถวบริเวณ64บาทนะคะบวกลบแถวๆนี้นะคะก็คือโซนนี้เลยนะคะแล้วก็มองว่ามีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะคะแถวบริเวณ68บาทนะคะให้คัดลอสไว้ที่ 62 บาทนะคะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเก็งกำไรหลังจากที่มีการย่อลงมานะคะก็คือตัวของBEC ราคาเป็น sideway down นะคะแต่ก็มีการเบรกกลับขึ้นมาแล้วนะคะก็เน้นตั้งรับค่ะที่บริเวณ 4 บาท 84 นะคะโดยวางเป้าทำกำไร 5 บาท 20 นะคะแล้วก็แนว cut loss อยู่ที่ 4 บาท 70 นะคะส่วนในเชิงของ พื้นฐานนะคะเราวันนี้เลือกตัว top pick นะคะจะเป็นตัวของ BJC นะคะก็ Fair Value อยู่ที่ 35 บาทนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น JMart ค่ะ Fair Value อยู่ที่ 23 บาท 60 นะคะแล้วก็ CPN ตัวเดียวกันกับเทคนิคนะคะ Fair Value อยู่ที่ 83 บาทค่ะ
ค่ะถึงพื้นฐาน2ตัว แล้วก็พื้นฐานรวมเทคนิคคือ CPN นั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้เลย นี่ก็เป็นรายละเอียดช่วงเช้านี้นะคะ ในเรื่องราวบรรยากาศตลาดหุ้น เอ๊ะ บิตคอยน์มีด้วยไหมฮะมี ตัวบิตคอยน์ด้วยไหมฮะมีนักลงทุนฝากถาม
ไม่
BTC
ได้ดูตัว Bitcoin ค่ะพี่มัน
อ๋อไม่ได้ดูค่ะค่ะได้ค่ะ ได้เลยนะคะสำหรับตลาดในตอนนี้นะคะ ย่อลงมานะคะ139596นั่นเองนะคะก็ชน 1,400 ดูว่าช่วงปิดจะยืนได้ใช่ไหมฮะ ยืนได้หรือไม่ได้
แนวของเซตวันนี้ค่ะจะไม่ต่ำกว่า 1,390 1,394 นะคะยืนได้ค่ะ
จังหวัดย่อเนาะ ได้ค่ะ
ค่ะเป็นเหมือนการขายตัวค่ะ
ค่ะค่ะโอเคอ่ะทีนี้ ที่เห็นใน Most Active ตอนนี้เลยนะคะนักทุนไม่ถามพี่ม่อนถามใน Most Active กันเลยนะกลุ่มปตท.สผ.และปตท.นะฮะเชิญค่ะ
แต่ในด้านของตัวปตท.เองเนี่ย <coughs> นะคะ จะเห็นได้ว่า เมื่อวานนี้นะคะก็ขยับตัวขึ้นมาแรงนะคะวันนี้ก็ ติดกรอบแนวต้านนะคะแล้วก็พักตัวนะคะช่วงย่อยๆลงมาบ้างนะคะก็มองว่าอัพไซด์นะคะของปตท.เนี่ยจะค่อนข้างที่จะคล้ายกับภาพรวมของตลาดนะคะก็คือระยะของการ ขยับตัวขึ้นต่อนะคะของปตท.เนี่ยอาจจะดูนะคะบริเวณโซน 35.50 บาทไว้ด้วยนะคะอาจจะเริ่มติดๆนะคะแต่ว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะก็คือตัวของ เวสต์เท็กซัสนะคะก็คือตัวของWTI นะคะขูดเนี่ยก็ยังคงมีโอกาสที่จะขยับตัวต่อเนื่องนะคะไปที่บริเวณแถวๆสัก77เหรียญได้เป็น target นะคะก็แถวเส้นค่าเฉลี่ย200วันสีเหลืองๆตรงนี้พอดีนะคะ
ก็ ตัวปตท.น้ำมันนะฮะ
อันนี้คือตัวเวสต์เท็กซัสค่ะ
ตามราคาน้ำมันใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้ราคาน้ำมันดิบเลยค่ะ
เป้า 35.50 บาท ตอนนี้34นะฮะ
ตัวปตท.อาจจะไม่ได้วิ่ง ไปในเชิงเดียวกันกับราคาน้ำมันทักซี่เดียวนะคะต้องเป็นตัวของสผ.หรือว่าอาจจะเป็นตัวของโรงกลั่นนะอย่างไทยออยล์ในเชิง
ตามราคาน้ำมัน
sentiment เวลาราคาน้ำมันขยับเนี่ยพวกนี้อาจจะขยับตามนะคะแต่ว่าถามว่าราคาขึ้นมาเยอะอาจจะระวังแรงขายบ้างนะคะเหมือนกับภาพรวมของ SET Index
ค่ะ ได้เลย ประมาณนี้นะฮะสำหรับนักทุนไม่มีคำถามต่อเนื่องเลยฮะ BDMS ค่ะหุ้นโรงพยาบาลนะฮะ
ค่ะ ในด้านของ BDMS เนี่ย จะขยับตัวได้ดีในช่วงที่ตลาดเนี่ยมีการพักตัวนะคะก็มอง BDMS เนี่ยยังจะเป็นการแกว่งออกข้างๆนะคะโซนบริเวณการแกว่งตัวก็อยู่ที่ 27.50 บาทนะคะจนถึง 29 บาทนะไฮรอบนี้ยังไม่ถึง 29 นะคะขึ้นมาไฮสุด 28.75 บาทค่ะ
ได้เลยนะฮะ มีนักทุนฝากถามแอดวานนะคะควรขายก่อน XD ไหมคะขอแนวต้านด้วยค่ะ
ในด้านของตัว
แอดวาน
Advance นะคะ
ค่ะ
ราคาก็ลงมานะคะหลังจากที่มีการประกาศงบนะคะมองว่าถ้าดูนะคะในตัวของ Advance ณ ปัจจุบันแล้วเนี่ยนะคะถ้าจะ ขายออกก่อนเนี่ยนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงโซนกลางๆนะคะ คือกรอบณปัจจุบันเนี่ยเหลือดาวไซด์อยู่ประมาณสัก210 บาทนะคะจนถึง214 บาทนะคะแล้วก็ในด้านของ upside เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ224 บาทยังเป็นการแกว่งตัวเฉยๆเองค่ะยังไม่ได้มีการให้เทรนเป็นแนวโน้มว่าจะเป็นการขยับลงหรือเปล่านะคะ
ต่อไปอินทัชอีกตัวหนึ่งเนาะที่ปันผลเหมือนกันเนาะ อินทัช
ในด้านของตัว อินทัชเองเนี่ยนะคะมองว่าน่าจะ
ค่ะ
ไปต่อได้ลำบากนะคะเพราะว่า มีสัญญาณการ อ่อนตัวนะคะในช่วงสั้นๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับตัวของอินทัชน่าจะอยู่ในหน้าของการชะลอตัวลงมามากกว่านะคะโดยเฉพาะหลุดต่ำกว่าบริเวณ 73.50 บาทเนี่ยอาจจะระวังการไหลมาที่ 72 แล้วก็ 71 บาทค่ะ
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของกราฟไหมฮะตัวที่เกี่ยวพันกันหมดเลยนะกลุ่มนี้ ตัวกราฟ โอเค
ในด้านของเกานะคะ
ค่ะค่ะ
ในด้านของเกาเนี่ยนะคะก็เป็นการแกว่งตัวอยู่ ในกรอบเหมือนกันนะคะเป็นกรอบการแกว่งตัวอยู่บริเวณ 42 นะจนถึง 46 บาทแต่ว่ามีแนวโน้มแกว่งในเชิงบวกนะก็คือให้นะคะการโยนตัวน่าจะอยู่ในฝั่งของขอบบนมากกว่านะคะก็คือเตรียมไต่ระดับไปที่ 46 บาท
ไต่ไปข้างบนนะฮะโอเคค่ะ
ค่ะ
ต่อไปอีกตัวหนึ่งหุ้นทรูค่ะน้อย
ทูเนี่ยขึ้นมาแรงเลยนะคะ ไม่ได้ดูเนี่ยราคาค่อยๆขยับขึ้นเลยนะคะก็มองว่า
6บาทจ้ะ
ใช่ค่ะ ตัวทูเนี่ย รอบที่ปรับขึ้นมาแรงตรงนี้น่าจะยังไม่พ้น4บาทนะคะคิดว่าตรงโซนนี้นะคะเป็นจุดที่อาจจะถูก take profit นะคะคาดว่ากรอบนะตรงนี้ค่ะแถว บริเวณการขยับตัวขึ้นมาแถวนี้อาจจะต้องเริ่มระมัดระวังแล้วนะคะสำหรับตัว True นะคะ
ค่ะ ก็ในส่วนของตลาดตอนนี้ก็ย่อลงมานิดหน่อยเนาะ พอขึ้นมาตลาดในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา แต่ไม่ให้หลุด 1390 เนาะ
แนวโน้มไม่หลุดค่ะวันนี้ไม่หลุด
ต้องไม่หลุด ไม่หลุด
เป็นแค่ ลักษณะของการ คลายตัวจากรอบขึ้นแรงเท่านั้นเองไม่หลุด390
ค่ะ มีนักทุนถามตลาดหุ้นเวียดนามนะฮะ E1 นะฮะ
ตัวเวียดนามเป็นตัว
E1 ค่ะ
ขอดูก่อนนะว่าในนี้
E1 นะฮะ E1 มีค่ะน้องออย มันอยู่ในสตรีมมิ่งอยู่แล้วฮะ
อยู่ในสตรีมมิ่งพอดีออยไม่ได้ดูเวียดนาม เดี๋ยวขอดูโค้ดนิดนึงนะคะ
โอเคค่ะ โค้ดก็คือ E1 E1 แล้วก็ VFVN
อ๋อไอตัว 01ใช่ไหมคะ
3001 ใช่ใช่ตัว DR ก่อนใช่ไหม
ของตัว DR
เขาเรียก DR เลย
ตัว DR หรือเปล่าคะหรือตัวดัชนีเวียดนาม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ดัชนี DR เวียดนามของบัวหลวงอะตัว 01 อะ
VFVN 01จำโค้ดไม่ได้เพราะยาวมาก
ได้ได้เดี๋ยวพี่บอกให้นะ มันอยู่ในเทคนิคของตัวที่น้องออยดู E แล้วก็1
E1 VFVN ป่ะคะ
ค่ะใช่
E1 VFVN เนี่ย
VF แล้วก็ VN นะฮะ E1 แล้วก็ VF VN
E1 VFVN ใน
3001 3001มีฮะ
E1 VFVN 3001
3001ค่ะของ DR ฮะ
3001
DR ของเวียดนาม
ตัวนี้เดี๋ยวขอดูในนี้นิดนึงนะคะอีกโปรแกรม
มีค่ะมีค่ะ โปรแกรมนี้แหละพี่เปิดเห็นอยู่
โอเคค่ะนี่เอาดูอี
ต้องเอาพิมพ์ใหม่นะ
กอันนึงโอเค
อันนี้มีไม่เป็นไร อยู่ใน
ค่ะอันนี้เนี่ย
ตัวอะไรสัก
ถ้าดูตรงบริเวณ แนวนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะ มีอัพไซด์ต่อนะคะ อยู่
ค่ะค่ะ
ค่ะยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปนะคะที่แนวไฮเดิมนะคะไฮเดิมก็คือตรงแถว
32
บริเวณตรงนี้ค่ะ อันนี้ถูกโค้ดไหมคะพี่ม่อน
เห็นละ ถูกค่ะ
32 บาทนะคะ
อืม มันเขียนเยอะขี้เกียจเขียน <laughs> นักทุนเขียนเองนะ E1 VFVN 3001 โอเคค่ะ
ค่ะก็อยู่ประมาณ31ถ้าช่วงสั้นๆเนี่ยน่าจะติดตรง31บาทนะคะแต่ว่าถ้าช่วงกรอบราย สัปดาห์เนี่ยยังไปต่อที่32บาท
ค่ะอีกตัวหนึ่งหุ้น ETL ค่ะ
ETL ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ในตัวของ ETL เนี่ยกรอบตรงปัจจุบันตรงนี้เนี่ยของราคาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ กรอบเป็นกรอบแกว่งตัวค่ะอยู่โซนบริเวณแถวแถวสักบาท38ตังค์นะคะจนถึงบริเวณบาท50ตังค์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต่อไป CP Extra ค่ะตัวฮิต
ค่ะ
ติดตลาด
ในด้านของทาง CPX นะคะ กรอบณปัจจุบันของ CPX เนี่ยขยับขึ้นมาแล้วนะคะ upside จะอยู่ประมาณสัก31.50 บาทอาจจะไม่ได้กว้างมากนักนะคะในช่วงนี้เพราะว่าคิดว่าภาพของตลาด upside จะเริ่มตันๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ CP Extra ตันตันอ่ะ คำถามหมดแล้วนะ ไม่มีละ ก็ของพี่มอนก็น่าจะหมดแล้วละ PTTGC อีกตัวหนึ่งฮะที่ขึ้นมา
ในด้าน GC เนี่ยคิดว่ากรอบที่ ขยับตัวขึ้นมาตรงนี้นะทำได้ดีนะคะก็มีแนวโน้มนะคะที่จะเป็น Double Bottom นะคะในภาพกว้างได้เลยนะคะสำหรับตัว GC เนี่ย Target ในทางเทคนิคเนี่ยที่จะกลับขึ้นไปได้เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก37บาทค่ะ
37 บาทนะ PTTGC นักทุน ก็ตอนนี้มันเท่าไหร่35 36
35.75 บาทนะคะ
โอเคอ่ะ ได้ ก็ไม่มีอะไรนะน้องออยหุ้นแบงก์ก็ยังไม่ได้ขยับแต่อย่างไรเนาะ
แบงก์ใหญ่ยังไม่ได้ มี สัญญาณเข้ามาอย่างเป็นนัยยะว่าจะเกิดการขยับขึ้นแบบเร็วๆนะคะก็จะมี ยังไปแบบซึมๆนะคะยังไม่เท่าเซ็ต ถ้าดูตัวของBBL เนี่ยดูเหมือนจะแข็งแกร่งสุดถ้ามองในเชิงเทคนิคนะคะ
ค่ะค่ะ ส่วนหุ้นโรงไฟฟ้าอย่างเช่น GPSC ล่ะฮะ GPSC
GPSC เนี่ยก็ขยับตัวขึ้นมานะคะแต่ว่า
อืม
upside ในช่วงสั้นๆนะสำหรับตัวของ GPSC เนี่ยนะคะน่าจะ ติดแล้วนะคะแถวแถวบริเวณโซนนี้ค่ะก็คือถ้าขยับไปได้อย่างมากก็อยู่ที่บริเวณ 53-54 บาท ต้องเริ่มระวังแต่โซนนี้บวกลบก็น่าจะเริ่มติดแล้ว
ค่ะ อ๋อเริ่มติดแล้วนะฮะ
ติดในช่วงสั้นๆค่ะ
โอเค รวมทั้งตัวบีกริมด้วยไหมฮะเหมือนกันไหมฮะตัวโรงไฟฟ้า บีกริม
ในด้านของบีกิม
บีกิม
ตัวบีกิมเนี่ยก็ pattern เหมือนกันนะคะแต่ว่า upside ยังเหลือมากกว่า GPSC นะคะอาจจะขยับไป 29 บาท 50 หรือว่า 30 บาทได้นะคะ
อ๋อโอเค upside
ค่ะหลายๆตัวก็จะเห็นว่าเริ่มมี upside จำกัด
อืม ตันเนาะตรงนี้ตันนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าภาพรวมของเซ็ตเนี่ยยังขยับได้ค่ะขยับได้ประมาณ 1,410 1,420 แต่ว่าวันนี้พอขึ้นมา
10อืม
test ตรง 4,405 ใกล้เคียงตรงนี้อาจจะมี ลักษณะของการกดย่อให้ขายตัวลงได้บ้างแต่ว่าแนวรับใหญ่ๆของเซ็ตที่เป็นด่านแรกเนี่ยวันนี้จะอยู่ที่ 1,394 แล้วก็ด่านล่างก็อยู่ 1,390 ซึ่งไม่หลุดนะคะ
อืม อะไรอ่ะ โอเคขอบคุณมากเลยค่ะน้องออยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะพี่มด
ค่ะก็ติดตามกับคุณปวริศา เลิศกิจคุณานนท์จากด้านบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสในทุก เช้าวันพฤหัสบดีนะฮะ